ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นการเขียนหลักสูตรฝึกอบรมหรือแม้กระทั่งการส่งหลักสูตรฝึกอบรม ในแต่ละปีเพื่อขออนุมัตินะครับสิ่งที่เราควรต้องคำนึงถึงนอกเหนือจากหลักการและเหตุผลหัวข้อการฝึกอบรมและตำแหน่งที่เข้าฝึกอบรมแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมควรจะต้องคำนึงถึงก็คือหลักสูตรที่เราจะจัดฝึกอบรมนั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างมันไปยกระดับในส่วนของทักษะพนักงานในองค์กรหรือไม่หรือแม้กระทั่งมันนำไปแก้ไขปัญหาหรือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กรได้หรือไม่เพราะว่าการขอยื่นอนุมัติการจัดฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นขอกับผู้บริหารหรือแม้กระทั่งการขออนุมัติจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทุกครั้งเมื่อเวลาเราขอเขาจะถามว่าทำไมต้องจัดฝึกอบรมฝึกอบรมนี้ไปเพื่ออะไรแก้ปัญหาอะไรหรือแม้กระทั่งการยกระดับฝีมือแรงงานขององค์กรอย่างไรบ้างแต่สำคัญที่สุดครับกับการจัดฝึกอบรมอย่าลืมคำนึงถึงหลักสูตรนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับงานที่ท่านได้ทำอยู่และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ธุรกิจที่เราได้สังกัดอยู่ด้วยนั่นเองฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ